ไก่ไก่เงินซื้อนงินซื้ไม่ใช่แม่เมย์เมย์คนแอบดูเราถ้าไม่ให้ไปยุ่งกับขุนหลวงข้าหลวงเอ็งไปกระท่อมกับข้าเถิดใครสิใครนี่กเป็นเรื่องนี่ก็เป็นเรื่องเข้าในตัวเรือ พูดทางหลานขวาเ่อายพูดัมจะยกหากว่าเองไม่เห็นตะวันดูบนท้องฟ้าอย่าฝุดไอ้อย่าขับไม่พอหน้าแต่หากว่าเองไม่เห็นงะวันอยู่เนมืองเด็อย่าฝุดไอ้แก้ว สึกครับชักหนับเลยย,ย่า <c oughs> คุณจะเอามาเมื่อไหร่ก็เมื่อะอ่ะพูดได้เฮ้เฮ้นึ่ง เราพ่อของท่านเขียนได้เป็นด่าเยอะดไหมเซลล์คุพอจะเล่นเลิฟซีไหนรั่นเขอจะหลุดกว่าไม่จริงไม่เคยเข่เดีวเลยมองาีเร็วด้ดิต้องมองเลยง่อนนะดูเีงเห็นมยดูเเกิดดูแล้วเกิดผมไม่เขนเสียงสูงเห็นไหม เออดูผมดูเท้าให้อะไรดูแล่งท <c oughs> ุกคนแหละเขาไม่ได้มาดูแลผมคนเดียวหรอกใส่ใจใส่ใจพี่คนเดียวจะเปรี้ยเปียกเนี่ยผมผมเป็ไปแค่นี้เร็วก็จับให้แล้วก็ใช่ครับผมก็บอกเขาใต่มใจ